ครับทีนี้ รูปเนี่ยรูปเดิมเลยทุกอย่างครับ เนี่ยดูครับเหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับคำถามทุกอย่างก็เหมือนเดิมครับ แต่เรากำลังจะมองมันในอีกแบบหนึ่งครับแล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นสูตร มันจะกลายเป็นสูตรผลบวกชนิดหนึ่งขึ้นมา อ่ะลองดูนะครับ เมื่อกี้นี้เราอาศัยการมองว่าเนี่ยเช่นรูปที่3เนี่ยเราก็จะมองว่า มีทั้งหมด3แถวแต่ละแถวมี3รูป งั้นจำนวนรูปก็เลยเป็น3คูณ3หรือว่า3ยกกำลังสองเมื่อกี้เรามองแบบนี้ใช่ป่ะ แต่ดูคราวนี้เราไม่ได้มองแบบนั้น มาดูนะ อ่ะ จะเห็นว่า รูปที่1มี1รูป รูปที่2มีตรงเนี้ย1รูปที่มาจากอันแรก ที่มาจากอันนี้แหละ แล้วก็ มีตรงนี้อีก3รูป โอเคป่ะ อ้าวเอ๊ะกลายเป็นว่าถ้าย้อนกลับไปเทียบกับไอ้เมื่อกี้เนี้ย มันก็ไปเท่ากับ2ยกกำลังสองด้วยดิ จำได้ไหม2แถวแถวละ2รูปอ่ะ นะถ้าเทียบกับอันเดิมนะครับมันจะกลายเป็นว่าไปเท่ากับ2กำลังสอง อ่ะขอพาย้อนกลับไปดูก่อนรูปที่2นี่ครับ รูปที่2มี2ยกกำลังสองเห็นปะ มองว่า2แถวแถวละ2รูป2คูณ2ก็เป็น2ยกกำลังสอง ดังนั้นพอมารูปนี้นะครับรูปที่3นะครับนี่คือของเดิมนะ ตรงนี้คือของเดิมนะ1บวก3นี่คือของเดิมนะ นี่มันบวกเพิ่มเข้ามาอีกเท่าไหร่ครับ5อุ้ย เหลืองกับส้มมัน <laughs> พอดีกูไม่มีสีเหลืองกูใช้เหลือง ใช้ส้มแทนเหลืองไปด้วย นะ1บวก3บวก5ซึ่งถ้าเทียบกับก่อนหน้านี้มันก็คือ3ยกกำลังสองป่ะ เด็กๆลองนึกดูครับอย่างเงี้ยเราเรียกว่าไอ้พวกนี้คือ จำนวนนับคี่ใช่ไหม ผลบวกจำนวนนับคี่ใช่ป่ะ และมันเป็นผลบวกจำนวนนับคี่ตั้งแต่จำนวนนับคี่พจน์แรกเลยครับ จำนวนนับคี่พจน์แรกมาเริ่มต้นที่เลข1เนี่ย แล้วมันก็เอาจำนวนนับคี่ที่ต่อเนื่องกัน1แล้วต้อง3 3แล้วต้อง5อย่างนี้ก็เรียกผลบวกจำนวนนับคี่3พจน์แรก ได้3ยกกำลังสอง ผลบวกจำนวนนับคี่2พจน์แรกมันได้2ยกกำลังสอง พอดูออกไหมครับ งั้นถ้าอันนี้คือผลบวกจำนวนนับคี่หนึ่งพจน์แรก มันก็ได้เท่ากับ หนึ่งกำลังสอง อ่ะลองมาดูต่อไปครับ รูปที่สี่ครับดูรูปที่สี่ นี่ของเดิม หนึ่งบวกสาม บวกห้า แล้วก็บวกเจ็ด ลองสังเกตเนาะ เนี่ยอย่างเจ็ดอย่างเงี้ยมันคือจำนวนนับคี่พจน์ที่สี่ถูกป่ะ อันนี้คือจำนวนนับคี่พจน์ที่หนึ่ง สามคือจำนวนนับคี่พจน์ที่สอง ห้าคือจำนวนนับคี่พจน์ที่สามเจ็ดคือจำนวนนับคี่พจน์ที่สี่ ดังนั้นการเอา หนึ่ง บวกสาม บวกห้า แล้วก็บวกเจ็ด อย่างเงี้ยเราก็จะเรียกมันว่าผลบวกจำนวนนับคี่สี่พจน์แรก ผลบวกจำนวนนับคี่สี่พจน์แรกตอนนี้นะครับพบว่า ถ้าย้อนกลับไปมองแบบเดิมมันจะมองว่าเป็น สี่แถวแถวละสี่รูป ดังนั้นจำนวนรูปมันก็เลยกลายเป็น4คูณ4หรือว่า4กำลังสอง ดังนั้นลองนึกอีก ตรงนี้เรียกว่าผลบวกจำนวนนับคู่สองพจน์แรกได้2กำลังสอง ผลบวกจำนวนนับขอโทษ ผลบวกจำนวนนับคี่สองพจน์แรกได้2กำลังสอง ผลบวกจำนวนนับคี่สามพจน์แรกมันได้3กำลังสอง ผลบวกจำนวนนับคี่สี่ สี่ ย้ำผลบวกจำนวนนับคี่สี่พจน์แรกมันได้4ยกกำลังสอง ดังนั้นถ้าเกิดว่าผลบวกจำนวนนับคี่ห้าพจน์แรกมันควรจะได้อะไร 5กำลังสองผลบวกจำนวนนับคี่6พจน์แรกมันควรจะได้อะไร6กำลังสองผลบวกจำนวนนับคี่10พจน์แรก
10 กำลังสอง
10 กำลังสอง ดังนั้นถ้าเป็นรูปที่ n มันก็จะมีจำนวนนับคี่อยู่ n ตัวมารวมกันใช่ไหมครับ นะ จำนวนนับคี่ n ตัวมารวมกันนะครับ จำนวนนับคี่ตัวที่ n มันจะมีค่าเท่ากับ 2n ลบ 1อันนี้ขอบอกก่อนนะครับนะ ขอบอกไว้ก่อนจำนวนนับคี่พจน์ที่ n นะครับจะเท่ากับ 2n ลบ 1ลองคำนวณดูครับอย่างเช่น13อย่างเงี้ย เรามาดูนะ 9นี่คือพจน์ที่5 11คือพจน์ที่6 13คือพจน์ที่7นะเนี่ยลองแทน 2n ลบ1ดูนะครับก็คือ2คูณด้วย7เนี่ย n คือพจน์ที่นะ แล้วลบด้วย1 14ลบ1ก็คือได้13เห็นป่ะ จำนวนนับคี่พจน์ที่ n มันจะเท่ากับ 2n ลบ1ครับ นะ ไหนลองคำนวณจำนวนนับคี่พจน์ที่40ให้ครูหน่อย จำนวนนับคี่พจน์ที่ n มันหาได้จากสูตรเนี้ยอย่างอันเนี้ยครูคำนวณจำนวนนับคี่พจน์ที่7ให้ดู เนี่ยพจน์ที่7จริงๆเรานับมาเนี่ยเนี่ยตัวที่7จริงๆ หาจำนวนนับคี่พจน์ที่7ก็แค่แทน n เท่ากับ7ลงไป ปรากฏได้13จริงๆ จำนวนนับคี่พจน์ที่ n เท่ากับ 2n ลบ1เนี่ยครับตามนี้ครับ งั้นคุณถามว่าให้เด็กลองคำนวณจำนวนนับคี่พจน์ที่40สิ40คูณ2เท่าไหร่ละ80 80แล้วพอลบออก1เหลือ79พอเข้าใจยัง เอาใหม่เอาใหม่ซ้อมซ้อมซ้อมเพื่อความแม่นยำ หาจำนวนนับคี่พจน์ที่25ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่25คูณกับ2มันได้50ใช่ไหม เนี่ยแทนที่ n ด้วย25 2คูณ25ก็50ละ พอได้50ปั๊บมาลบด้วย1ก็จะเหลือ49เอาใหม่ จำนวนนับคี่พจน์ที่ n มันคือ 2n ลบ1นะ ให้หาจำนวนนับคี่พจน์ที่32จำนวนนับคี่พจน์ที่32 63โอเคครับ อ่ะ เนี่ยครับตรงนี้คือผลบวกจำนวนนับคี่พจน์n พจน์แรกครับ นะ ถ้าตรงนี้เราเรียกว่าผลบวกจำนวนนับคี่2พจน์แรกอันนี้เรียกว่าผลบวกจำนวนนับคี่3พจน์แรก อันนี้เรียกว่าผลบวกจำนวนนับคี่4พจน์แรกนะเพราะมันเริ่มต้นจาก1เท่านั้นเลยนะครับ อันนี้เรียกว่าผลบวกจำนวนนับคี่ n พจน์แรก ก็จะเท่ากับ n ยกกำลังสองครับเนี่ย1พจน์1กำลังสอง2พจน์2กำลังสอง3พจน์3กำลังสอง4พจน์4กำลังสองเพราะฉะนั้น n พจน์จึงได้ n กำลังสอง เนี่ยกลายเป็นสูตรผลบวกจำนวนนับคี่ครับ นะครับ ตรงนี้เราเรียกมันว่าผลบวกจำนวนนับคี่ n พจน์แรก ผลบวกจำนวนนับคี่ n พจน์แรก จะเท่ากับ n ยกกำลังสองนะครับ จำนวนนับคี่พจน์ที่ n จะเท่ากับ 2n ลบ1ขอเขียนตามปกติแล้วกันนะ 2n ลบ1อย่างเงี้ยนะครับ บวกจำนวนนับคี่ n พจน์แรกจะเท่ากับ n ยกกำลังสอง สูตรนี้เราสรุปได้มาจากการมองรูปนี้ ในสองแบบแล้วมาเทียบกัน ไปทางด้านนี้ ได้มาจาก การมองใน หน้าก่อนหน้านี้ โอเคไหมครับ ส่วนแบบที่มองเห็นเป็นผลบวกจำนวนนับคี่เนี่ย ได้มาจากมุมมองของหน้านี้ แต่มันเรื่องเดียวกันสิ่งเดียวกันครับเราจับสองหน้าเนี่ยจับมาชนกัน เพราะฉะนั้นนะครับ ตรงนี้โน้ตทันไหมครับเด็กๆ คราวนี้เขาให้เราหาผลบวก ของ1บวก3บวก5บวก7บวก9บวกถึง43นี่จำนวนนับคี่เท่านั้นเลย แล้วเริ่มต้นจาก1ด้วย ดังนั้นไอ้เจ้านี้มันก็คือผลบวกจำนวนนับคี่ กี่พจน์แรกเรายังไม่รู้ ผลบวกจำนวนนับคี่ แต่ไม่ใช่43พจน์แน่นอน กี่พจน์แรกเรายังไม่รู้ครับ เช่นอย่างเงี้ยถ้า1บวก3บวก5บวก7อย่างเงี้ย มันยังไม่ใช่ผลบวกจำนวนนับคี่7พจน์แรกเลย มันยังแค่4เอง เห็นปะ ดังนั้นเนี่ยถ้าบวกถึง43นะครับเนี่ยเริ่มต้นจาก1เริ่มต้นจาก1นะบวกไปเรื่อยๆนะครับแต่เอาแต่พวกจำนวนนับคี่มานะไปถึงเลข43แปลว่ามันมีไม่ได้ถึง43พจน์หรอก ทีเนี้ยมันกี่พจน์แรกล่ะวิธีการนะครับ วิธีการทดสอบว่า มีกี่พจน์นะครับ ก็กำหนดไปก่อน 2n ลบ1เท่ากับ43แสดงว่า 2n ก็คือ43บวก1เท่ากับ44แสดงว่า n ก็คือ44หาร2ได้22 22พจน์ คือจับไปบวก1แล้วค่อยหาร2นะครับ จับไปบวก1แล้วค่อยหาร2คือมันต้องไปเทียบกับเลขคู่ด้วยถ้าไปเทียบกับเลขคู่แล้วจะเห็นชัดครับ นะ พจน์เดียวกันเลขคี่มันจะน้อยกว่าเลขคู่อยู่1แล้วเลขคู่มันหาพจน์ที่ได้ง่ายมาก ลองนึกดูนะครับถ้าเป็นเลขคู่นะ พจน์ที่1ของเลขคู่ ถ้าเป็นคู่นะพจน์ที่1คือเลข2พจน์ที่2คือเลข4พจน์ที่3คือเลข6พจน์ที่4คือเลข8พจน์ที่5คือเลข10พจน์ที่6คือเลข12สังเกตไหมครับเลขคู่เนี่ยตัวเลขมันเป็น2เท่าของพจน์ เห็นปะ ดังนั้นถ้าเอาตัวเลขของมันหารด้วย2ปั๊บจะได้พจน์ที่ของมันเลย ดูออกไหมครับ ถ้าเป็นคู่มันหาได้ง่าย มันจับหาร2มาได้พจน์ที่ของมันเลย แต่ถ้าเป็นคี่ครับเปรียบเทียบกัน จะสังเกตว่า พจน์เดียวกัน ที่จะน้อยกว่าคู่อยู่1เสมอเลยครับ พจน์เดียวกันที่จะน้อยกว่าคู่อยู่1เสมอเลยครับ ดังนั้นเพื่อความง่าย เราลองเทียบพจน์เดียวกัน ถ้าเลขคี่ เป็นเลขอะไรลองปรับให้เป็นเลขคู่ก่อน เลขคี่เป็นเลขอะไรให้ปรับเป็นเลขคู่ก่อนแล้วจับไปหาร2ก็จะรู้พจน์ที่แล้ว เช่นเมื่อกี้นี้43เราไม่รู้เป็นพจน์ที่เท่าไหร่ใช่ป่ะ ก็ปรับให้เป็นคู่ก่อน ที่มันน้อยกว่าคู่อยู่1เสมอใช่ป่ะ ดังนั้นถ้าเป็นคู่มันจะเป็นอะไรครับ ถ้าเป็นคู่มันจะเป็นเลขอะไรครับ44ที่มันจะน้อยกว่าคู่อยู่1เสมอ ที่พจน์เดียวกันนะครับ ดังนั้นมันจะต้องเป็นพจน์ที่ เวลาหาพจน์ที่ถ้าเป็นคู่มันจับหาร2เลยใช่ไหม เนี่ย10หาร2ได้5เลย8หาร2ได้4เลยเห็นไหมครับมันจะแค่จับหาร2จะรู้ว่าเป็นพจน์ที่เท่าไหร่44ตั้งหารด้วย2ก็จะได้22จะรู้ทันทีว่าเป็นพจน์ที่22หลักในการทำนะครับ จับบวก1ก่อนบวก1เพื่ออะไรเพื่อปรับให้เป็นคู่ เพื่อปรับให้เป็นคู่ พจน์เดียวกัน ที่มันน้อยกว่าคู่อยู่1พอเป็นคู่แล้วสามารถจับหาร2ก็จะรู้พจน์ที่แล้วครับ นะ ดังนั้นจากตรงนี้นะครับ บวกเข้าไป1จะได้44พอจะเช็คพจน์คี่ก็เอา44หารด้วย2เอา44หารด้วย2มันจะได้22ก็จะรู้แล้วว่าเป็นพจน์ที่ เจ้า43จะเป็นพจน์ที่22ดังนั้นเราเอาตั้งแต่พจน์ที่1บวกพจน์ที่2บวกพจน์ที่3บวกพจน์ที่4บวกไปถึงพจน์ที่22เราจึงเรียกมันว่าผลบวกจำนวนนับคี่22พจน์แรก อย่างนี้พอเข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นผลบวกมันจึงเท่ากับ ผลบวกจำนวนนับคี่ n พจน์แรกเท่ากับ n ยกกำลังสองดังนั้นผลบวกจำนวนนับคี่22พจน์แรกจึงเท่ากับ22ยกกำลังสอง22คูณ22ก็ได้484อย่างเงี้ยพอเข้าใจไหมครับ เวลาจะหาพจน์ที่ของเลขคี่ เดี๋ยวสรุปอีกทีก่อน ถ้าเป็นเลขคู่ตอนจะหาพจน์ที่จับหาร2เลย รู้เลยว่าพจน์ที่เท่าไหร่100เป็นจำนวนนับคู่พจน์ที่เท่าไหร่100 100เป็นจำนวนนับคู่พจน์ที่50จับหาร2ใช่ไหมครับเอาใหม่นะเอาใหม่นะ60เป็นจำนวนนับคู่พจน์ที่
10
88เป็นจำนวนนับคู่พจน์ที่
44
แต่ถ้าเป็นนับคี่ให้เทียบเป็นคู่ก่อนโดยเพิ่มค่ามันเพราะคี่มันน้อยกว่าคู่อยู่1เสมอ เพิ่มค่ามันเข้าไป1ก่อนเพื่อให้มันกลายเป็นคู่ อย่างเช่น ให้เช็คว่า63เป็นนับคี่พจน์ที่เท่าไหร่ ให้ปรับค่าเพิ่มขึ้นเป็น64แล้วตอนนั้นอ่ะค่อยคิดพจน์ที่ของมัน เพราะ64ใช่ไหมครับเป็นคู่ละจับหารด้วย2ก็เป็นพจน์ที่32สรุปว่า63เป็นนับคี่พจน์ที่32ตรงนี้พอเข้าใจไหมครับ เอาละมาเอามาใช้นะครับ เดี๋ยวก่อนเข้าใจตรงนี้ที่ครูเขียนไหมเนี่ย เข้าใจตรงนี้ไหม พจน์เดียวกันเทียบกันนับคี่มันจะน้อยกว่านับคู่อยู่หนึ่งเสมอ ดังนั้นถ้ารู้นับคี่มาให้ปรับเป็นนับคู่โดยการเพิ่มค่าขึ้นไปหนึ่ง เห็นไหมครับรู้นับคี่มา ให้ปรับเป็นนับคู่โดยการเพิ่มขึ้นไปหนึ่ง อยากรู้ว่าเป็นพจน์ที่เท่าไหร่ก็เอานับคู่นั่นแหละหารสองซะ หารด้วยสองซะก็จะรู้พจน์ที่ละ อ่ะ มาดูข้อนี้ครับ เริ่มต้นจากหนึ่งมาเลยครับ บวกไปจนถึง99ครับ แล้วเลขคี่ล้วนๆเลยไม่มีเลขคู่ปนเลย ดังนั้นตรงเนี้ย มันก็คือผลบวกจำนวนนับคี่สี่พจน์แรกยังไม่รู้ตอนนี้ยังไม่รู้ ผลบวกจำนวนนับคี่กี่พจน์แรกเรายังไม่รู้นะ บวกจำนวนนับคี่ เราเว้นไว้ก่อนกี่พจน์แรกก็ยังไม่รู้ ตอนเราคิดจำนวนพจน์ ให้เราปรับให้มัน กลายเป็นคู่ก่อนโดยการเพิ่มค่าขึ้นไปหนึ่ง99เพิ่มค่าขึ้นไปหนึ่งก็กลายเป็น100 100หารสองได้50ดังนั้นตรงนี้ก็คือผลบวกจำนวนนับคี่50พจน์แรก แล้วเราก็ยกสูตรครับ จากสูตรนะครับผลบวกจำนวนนับคี่ n พจน์แรก เท่ากับ n ยกกำลังสอง เพราะฉะนั้น ผลบวกจำนวนนับคี่ ตอนนี้มัน50พจน์แรก มันจึงต้องเป็น50ยกกำลังสอง ก็50คูณ50ก็2,500งงไหมเนี่ย ใครไม่งงแล้วยกมือ ใครไม่งงแล้วยกมือครับ อ่ะเอามือลงก่อนใครยังงงๆอยู่ยกมือครับ โอเคโอเค สับสนประมาณตรงไหนครับประมาณแถวแถว เช็คจำนวนพจน์งงไหม โอเคโอเค งั้นเดี๋ยวฟังใน เดี๋ยวครูสต็อปตรงนี้ก่อนเนาะ